กาศคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูยาเสพติด เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจัดตั้งและรับรองคุณภาพศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมได้นำเอา ในเรื่องของประกาศคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูยาเสพติดมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของหลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไขการจัดตั้งและรับรองคุณภาพศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ในรายละเอียด ในข้อสองเนี่ยประกาศนี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดสามสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งเขาลงประกาศเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับณปัจจุบันนะครับ ในข้อสามเนี่ยคำนิยามสำคัญนะครับคำว่าคณะอนุกรรมการก็หมายความว่าคณะอนุกรรมการประสานนโยบายและอำนวยการศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม คำว่าเจ้าหน้าที่ก็หมายความว่าผู้ปฏิบัติงานในศูนย์ฟื้น ฟื้นฟูสภาพทางสังคม คำว่าศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมก็หมายความว่าสถานที่ทำการฟื้นฟูสภาพทางสังคมแก่ผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา ต่อมาคำว่าการสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์เนี่ยก็หมายความว่าการสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งให้คำแนะนำปรึกษาและช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา วงเล็บสองให้ความช่วยเหลือทางด้านสวัสดิการสังคมรวมทั้งการสนับสนุนผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษาให้ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นการชั่วคราว วงเล็บสาม ช่วยเหลือเกี่ยวกับอาชีพการศึกษาเงินทุนสงเคราะห์และให้การสงเคราะห์อื่นๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีพแก่ผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา วงเล็บสี่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นายจ้างหรือสถานประกอบการเนี่ยรับผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษาเข้าทำงาน วงเล็บห้าส่งเสริมให้ครอบครัวและชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการบำบัดรักษาและติดตามดูแลและช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา ในข้อสี่ให้มีศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับต่างๆเพื่อเป็นส่วนปฏิบัติการให้การสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์แก่ผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษาดังนี้ วงเล็บหนึ่งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัด วงเล็บสองศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในกรุงเทพมหานครวงเล็บสามศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอื่นที่กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครจัดตั้ง ต่อมาการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับต่างๆเนี่ยให้มีการขึ้นทะเบียนเพื่อการกำกับตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงานโดยยื่นขอขึ้นทะเบียนที่สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ต่อมาในข้อที่ห้า ให้ใช้พื้นที่ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่อื่นที่เหมาะสมเป็นที่ตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามข้อสี่วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองเนี่ยให้ครอบคลุมพื้นที่ระดับเขตจังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ในศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามข้อสี่วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองเนี่ยให้แต่งตั้งจากเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขหรือกรุงเทพมหานครให้สอดคล้องกับสถานที่ตั้งและศักยภาพในการเข้าถึงและความสะดวกในการรับบริการของผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา ข้อหกให้กระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมทางสังคมอื่นตามข้อสี่วงเล็บสาม โดยพิจารณาจัดตั้งจากองค์กรพัฒนาเอกชนองค์กรชุมชนหรือองค์กรอื่นที่ให้ความร่วมมือและมีความประสงค์จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมขึ้นเป็นการเฉพาะเพื่อการสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา ข้อเจ็ดการขอจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอื่นตามข้อสี่วงเล็บสามให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งองค์กรพัฒนาเอกชนองค์กรชุมชนหรือองค์กรอื่นแจ้งความประสงค์ไปยังกระทรวงมหาดไทยหรือกรุงเทพมหานครพิจารณา วงเล็บสองการบริหารจัดการและบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบให้นำรูปแบบการดำเนินงานในศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัด หรือศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในกรุงเทพมหานครเนี่ยเอามาใช้โดยอนุโลม ข้อแปดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในระดับจังหวัดที่กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครจัดตั้งทำหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติงานกลางของจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครโดยให้มีหน้าที่ดังนี้ วงเล็บหนึ่งประสานงานกับราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและหน่วยงานอื่นของรัฐในพื้นที่เพื่อประสานนโยบายแผนงานและความร่วมมือต่างๆวงเล็บสองดำเนินการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์ ไปยังศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับต่างๆในพื้นที่ วงเล็บสาม รวบรวมการสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์จากภาคธุรกิจ เอกชน สมาคม องค์กรชุมชนต่างๆ รวมทั้งแสวงหาความร่วมมือต่างๆ เพื่อแจ้งไปยังศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับต่างๆ ในพื้นที่ วงเล็บสี่ กำหนดช่องทางการสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์จากองค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรชุมชน หรือองค์กรอื่น ไปยังศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับต่างๆ ในพื้นที่ วงเล็บห้า จัดให้มีการสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์อย่างใดๆ แก่ผู้ติดยาเสพติด หรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา เพื่อให้สามารถคืนสู่สังคมได้ตามปกติ วงเล็บหก กำกับติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในพื้นที่ และกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาอุปสรรคภาพรวมที่เกิดขึ้น เพื่อวางแผนแนวทางการปรับปรุง การแก้กระบวนแก้ไขกระบวนการสนับสนุนช่วยเหลือและสงเคราะห์ในพื้นที่ ข้อ เก้า ให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงกระทรวงสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานปปส.สนับสนุนและช่วยเหลือการดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในระดับต่างๆ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอื่นที่จัดตั้งขึ้นจากองค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรชุมชน หรือองค์กรอื่น สามารถขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามวรรคแรกได้ โดยความเห็นชอบของคณะทำงาน ข้อ สิบ ให้คณะอนุกรรมการติดตามกำกับการดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับต่างๆ ข้อ สิบเอ็ด ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมที่ดำเนินงานครบ สาม ปี ให้ยื่นขอรับรองคุณภาพต่อกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และให้ขอรับรองคุณภาพทุก สาม ปี ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหาสาระต่างๆใน ประกาศคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจัดตั้งและรับรองคุณภาพศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ